สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางรวมหวยดัง เมื่อประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกครับเป็นทัพขุนศึกนะครับใบนี้บนเด่นหกครับ หกศูนย์ หกห้า ชุดสามตัวจะเป็นแปดหกห้านะครับ ต่อไปเป็นเด่นล่างนะครับเด่นสาม ศูนย์สามและ สี่สามนะครับ ใบต่อไปครับเป็นฟันธงอินซีเล็กนะครับวันนี้ให้ เด่นเก้านะครับเก้าสาม เก้าหกครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็น ไก่งามบนให้เด่นสามนะครับ ชุดสองตัวจะเป็นสามสองและสามเก้า เจ้าแม่ยิปซีนะครับเจ้าแม่ยิปซีให้เด่นเจ็ดครับชุดสองตัวจะเป็นเจ็ดสามและเจ็ดหก ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นอาจารย์เสือนะครับล่างให้เด่นหกครับ หกหนึ่งและหกเจ็ด ใบต่อไปครับจะเป็นเล็งให้ตรงเป้านะครับใบนี้เด่น แปดนะครับ ชุดสองตัวจะเป็นแปดสามและแปดหก ใบต่อไปครับจะเป็นหวยปูนะครับ ให้เด่นสาม สามหนึ่งและสามเก้า เปิด สิ่งที่เด็ดนะครับให้เด่นหก ชุดสองตัวจะเป็นศูนย์หกและห้าหกครับ ใบต่อไปนะครับเป็นทรงพลังนะครับใบนี้ล่างให้เด่นแปด ชุดสองตัวจะเป็นศูนย์แปดและสามแปด ฟันธงบนครับให้ตัวเดียวนะครับเด่นห้ามา ชุดสองตัวจะเป็นห้าศูนย์และห้าหกครับ ใบต่อไปนะครับจะเป็นแบ่งกันรวยครับฟันธงล่างนะครับเด่นหก ชุดสองตัวจะเป็นหกศูนย์และหกเจ็ด สรุปสามตัวหกชุดเทพนะครับ ใบนี้ให้ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่สามและห้าสี่เก้า แปดห้าหนึ่ง แปดหกสามและแปดหกเก้าครับ ส่วน คู่เด่นนะครับจะเป็นหกศูนย์ หกสามและหกเจ็ดครับ ใบต่อไปนะครับจะเป็นแรงไฟละลายความจนนะครับให้ชุดสองตัวมาจะเป็น สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า และ เก้าศูนย์ นะครับ ใบต่อไปครับ สามตัวหกชุดเทพนะครับ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า และ เจ็ด เก้า ศูนย์ นะครับ ไปใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นชุดเดียวรวยไปนะครับบนให้เด่นหก ชุดสองตัวจะเป็นสอง หกครับ ต่อไปนะครับเป็นราชาตัวเด่นครับให้เหนือใต้เด่นเจ็ดนะครับ ชุดสามตัวชุดสองตัวจะเป็นเจ็ด สามและเจ็ด หก ใบต่อไปครับเป็นอาจารย์ธนูเทพนะครับให้ล่างเด่นเก้าครับ เก้า สามและเก้า หก ต่อไปนะครับเป็นเฮ้ยเสาชิงช้านะครับให้เด่นหกบนเด่นล่างสาม หก ห้า หก แปด ศูนย์ สามและสี่ สามนะครับ ใบต่อไปเป็นบวกลบคูณหารครับให้เด่นบนหกเด่นล่างสามนะครับสอง หก เก้า หก สาม หก สาม แปดครับเป็นชุดสองตัวนะครับ ต่อไปเป็นโชคอำนวยนะครับให้ เด่นสามนะครับชุดสองตัวจะเป็นสาม ห้าและสาม แปดครับ ไปเป็นเก้าเซียนสมาธินะครับบนให้เด่นเก้ามา สาม เก้าและแปด เก้าครับ ล่างเด่นสองนะครับสอง สามและสอง แปด ต่อไปนะครับเป็นนกตาทิพย์นะครับให้เด่นบนหกมาครับ ชุดสองตัวจะเป็นหก หนึ่งและหก สี่ หก เจ็ดและหก แปดครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ